นะครับ T6 Wildtrak T6 ขับ4นะครับ เกียร์ธรรมดา เอาตัดนะครับพี่ ครับผม อีกทีครับ ขออีกทีครับ โอเค T6 Wildtrak ขับ4 2.2 นะครับ เกียร์ธรรมดา ซัดกันอยู่
เดิน
โอ้เส้นนี้ทางตรงยาว
ทางตรง
ทางเขาว่า ผมว่ารถที่กลางค่ำกลางคืนนะต้องมี
มีหลุดนี้แต่ลูกชายจะมาลองนี้ตลอดนะเนี่ย
ผม
ลองอัด
ยาวเลยครับ
นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สามนะครับ ตามนะครับ เกียร์สี่ เกียร์ห้า จะได้ประมาณนี้
ครับผม นี่มีล้อยางใหญ่ออฟโรดนะครับ ว่าอัพสเต็ปจากของเดิมจูนมาแล้วนะครับ แล้วก็มีอัพสเต็ปเพราะว่าเปลี่ยนล้อมาแล้วรู้สึกมันหนืดจากการเปลี่ยนล้อ แล้วก็ผมอัพด้วยการที่จูนใหม่หมดเป็นสไตล์ผมเอง ทั้งระบบนะครับ วิ่งกันเพลินๆเลย
วิ่งเพลินๆเลย
เดี๋ยวพี่ลองช้าๆบ้างขับแบบใช้งานบ้าง แบบปกติเลยแบบไม่ต้องกดอะไรมาก จะดูว่ามันมีกระตุกมีกระเด้าไหม
ตัวหนึ่งนะครับ
เอาแบบปกติแบบที่พี่แบบ
ครับ
ใช้งานทุกวันเลย ครับผม
อาจจะไม่ค่อยชินเท้าสักหน่อย เพราะ step ใหม่
<laughs> เพราะว่าถอดคันเร่งไฟฟ้าออกด้วย
ใช่
<laughs>
มันก็เลยดู แปลกๆนิดนึง
นี่เป็น T6 ที่ใส่โบ MC แล้วก็จูนบูทไว้อยู่ 35 นะครับ โอ้ย ไม่ใช่ 35 30 บูทสูงสุดอยู่ที่
30
30 ขับมันๆดึงๆเลยครับ
ก็ยังไม่ได้ดูบูธเมื่อสักครู่ว่ามัน
ที่มันมา
ขึ้น
25 ละ แต่ว่าเราไม่ได้เติมต่อที่ผมสังเกต
เพราะปกติเนี่ย พออัดปุ๊บจะขึ้นเลยปื๊ดเกียร์หนึ่งเกียร์สองมันจะขึ้น
ปืดปืดเลย
ยัน30
2 ไปเลยครับแล้วดูบูทด้วย
ไปเลยนะ
ปึ๊บไป
ได้นะ
30อยู่ครับ
30โดยประมาณ
ใช่ครับ ในตารางมันอยู่ราวๆ29ครับ
29 30
28 29ก็30แหละครับ ถ้าสไตล์โบแปรผัน
ได้ก็ประมาณ30ได้
ครับผม แต่ตอนจังหวะบูทมาเต็มปืดปืดเลยนะครับ <laughs> ดึงมันเลยนะครับ
นี่จะรู้สึกจะดึงกว่าเก่าเยอะ
ครับผม
ยุคแรกจูนก็เมื่อ8 ปีที่แล้ว
นานอ่ะนานมากเลย
นานอ่ะ มาเปลี่ยน
ผมก็อีกไม่เท่าไหร่ก็ครบ10 ปีแล้วหลังจากจูนมาครั้งแรก
ใช่
<laughs> แต่ก็ใช้มาก็คือจูนดีนะจูนดีไม่ได้ว่าไม่ดีหรืออะไรนะครับ
<laughs> อ่า อ่า
ครั้งแรกจูนดีมากลูกค้าก็ใช้มายาวๆเลยแต่แค่อยากอัพเฉยๆ
ใช่ใช่อยากอัพ
ครับผม
อยากเล่นอะไรที่มันกว่าเก่าบ้าง
อ่า อีกหน่อยหนึ่งก็ออกทะเลเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมครับตรงไปครับ
ตรงไป
วันกำลังดี
ฟันกำลังดี แต่รู้สึกว่ามันน่าจะ ออกหนืดๆกว่าเก่าหน่อย พอเราถอด
หนืดครับ
นะ
หนืดหนืดเพราะคันเร่งไฟฟ้า
เออ
<laughs> พี่ชินกับคันเร่งไฟฟ้าอยู่ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
หนืดหนืดหนืดเลย
แต่ คือคันเร่งอ่ะมันหนืดกว่าเดิมแต่ว่ามันมีกำลังเพิ่มขึ้นมา
อืม
ช่วงจังหวะมีกำลัง
อย่างนี้ถ้าเรา
ถ้าจะใส่ใช่ไหมครับ
ใส่มันจะยังไง
ใส่ได้นะ
นะ
ใส่ได้แต่แค่คือที่ให้ถอดคือถอด test
อืม
ให้ถอดลอง test ดูเฉยๆครับ
อืม
ว่าอารมณ์ประมาณไหนเพราะว่าคือที่ให้ถอดไม่ใช่อะไรครับเผื่อว่าสมมติยกตัวอย่างในอนาคตไอ้คันเร่งเนี่ยมันเสียหรือรวนแล้วเราถอดมาละดันไม่ชอบไฟล์จูนซะงั้น
อืม มัน ค้าง อืม
จะเป็น feel นั้นผมก็เลยแบบว่าจะให้ถอดลองดีกว่า
อืม
ครับผม โอเค